ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน10แข้งย้ายทีมแบบโคตรแปลกและแหวกแนวอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ
ครับผมแหม
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องราวที่นำเสนอกันไปมีคนมากมายหลายแสนโอ้โหกดไลค์กดแชร์กันแบบว่าถล่มทลายผมตกใจเลยคุณเกม
ฮะ คอนเทนต์เราเหรอ โอ้โหนึกว่าจะฉีก
หลังจากที่เรานำเสนอกันไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับในเรื่องของเงื่อนไขสุดแปลกแหวกแนวในวงการฟุตบอลทีนี้เนี่ยในเพจพี่นัทเขาเคยนำเสนอไปแล้วในเรื่องของเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องค่าตัว
อ่า อืม ครับ
มันเคยมีคอมเมนต์นึงเนี่ยพิมพ์เข้ามาว่าโอ๊ยถ้ามึงซื้อให้คนนี้คนนั้นนะเดี๋ยวกูแถมข้าวสารให้10 กระสอบเลย
อ๋อเหมือนแบบบอกว่าถ้าเอาลินการ์ดมาข้าวสารอะไร
เนี่ยมึง mention นะมึง mention นะกูไม่ mention นักเตะเนี่ยมึง
เมน
mention แล้วมึงอยู่ในรายการเกมเองมึงโอ้โหไม่
ชั่นลินกะ
พออยู่นี่
มันจะไม่เกิดเพราะมึงนี่แหละ
เขาเรียกว่ากูผลักดันเดี๋ยวคนก็สงสัยทำไมว่าพี่เกมอยู่ในรายการนั้นเป็นยังไงวะไปดู
อ๋อ ผัก อ๋อ อ๋อ
นี่กูผลักดัน
เหรอเหมือนดันกูตกเหวอ่ะ
เฮ้ยดันขึ้นไปดิ
ไม่ก็พูดถึงลินการ์ดก็อะไรอ่ะพูดถึงโอริกี้ก็ได้อ่ะ
ครับผม
เหมือนแบบถ้าได้ตัวนี้เอาตัวนั้นมาแลกแล้วมึงเอาข้าวสารไปด้วยเลยใครจะซื้อแถมฟรีเลย
ซึ่งหลายคนคิดว่ามันพูดขำๆกันแต่ปรากฏพี่นัทบอกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องจริงมันมี10การย้ายทีมที่แบบค่าตัวมันแปลกๆแหวกแนวมันไม่ได้แค่เรื่องเงินน่ะ
เออ จริงปะเนี่ย
ดังนั้นเรามี10นักเตะที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนะแต่ดูในเรื่องของรายละเอียด
เออ
detail แล้วบอกเลยว่าโคตรน่าสนใจ
เอาลุยดิ
เริ่มกันที่ชื่อแรกครับผมเคนเนตคริสเตนเซนแน่นอนพูดไปทุกคนแม่งตัวอะไรเอ่ยขึ้นหัว
ครับ <laughs> ใครวะ
TikTok คิดประมาณ5 นาทียังนึกไม่ออกเลยแม่งเล่นบอลอยู่แถวไหนวะ
เออ
เขาคนนี้นะครับผมค้าแข้งอยู่กับสโมสรวินบาร์
แค่ชื่อสโมสรก็งงแล้ว
ครับผม
คือถ้าไม่แทงบอลก็ไม่รู้
ไปต่อให้แทงบอลยังไม่รู้เลยกูว่า
อ๋ออยู่ลีกล่างนอร์เวย์
อยู่ลีกล่างของนอร์เวย์เลย
เออ
คือมีการดูแลตัวเองเข้าขั้นบัดซบเลยนะฮะปิดซีซั่นเนี่ยไม่ทำส้นตีนอะไรเลยวันๆแดกแต่กุ้งเผาแดกอาหารทะเลแดกซีฟู้ดร่างกายแม่งอ้วนฉุจนไม่เหลือคราบดาวซันโวของทีมเลยตอนนั้นนะครับผมประธานสโมสรนะฮะพวกเขาก็เลยอยากจะขายคริสเซนออกไปว่าไว้เฮียกูซื้อมาเตะบอลเย็ดแม่วันๆแดกแต่กุ้งเผา
อืม
คงต้องเอาออกแล้วล่ะ
เออ
ดังนั้นนะครับปรากฏว่ามีสโมสรหนึ่งเขาแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเอ้ย แม้มันจะแดกกุ้งเยอะแต่ถ้าหากว่าเราตัดเรื่องกุ้งออกไป
เออ
แม่งยิงดี
อ๋อ
ผลงานแม่งได้ผลแม่งตัดเรื่องแดกกุ้งออกไปแค่นั้นเอง
เออ หมายความว่าคือจะเอาไปเป็นรับเลี้ยงต่อเงี้ยเหรอ
ครับผมสโมสรที่สนใจเนี่ยก็คือสโมสรเฟคเคอร์ลอย
โอ้โหหนักเลย
เป็นเกาะไง
อ๋อ
เขาอาจจะคิดภาพ
อ๋อ ซีฟู้
มึงซีฟู้ดสโมสรอยู่บนเกาะซึ่งเป็นสถานที่ที่คริสเตนเซ่นเขาเรียกว่าไปนอนแดกกุ้งได้เลยยาวๆเตะบอลเสร็จพักร้อนนะ
ด อ๋อ เออ
มึงไปริมทะเลอ่ะ
เออตกกุ้ง
หย่อนเบ็ด
ตกกุ้ง
มึงเสร็จแน่นอนได้กินแน่นอนนะครับแต่ปัญหาคือทางเฟคลอยเนี่ยเขาไม่ได้มีเงินเยอะไง
เออ เออ อืม
สโมสรชื่อเราเนี่ยยังไม่รู้จักเลยนะครับเขามองแล้วว่าเรื่องกุ้งเป็นปัญหาเดียวแต่แบบ
ครับ
ไม่มีเงินเยอะก็เลยไปเจรจา โทษนะครับสโมสรนี้ครับอยากได้คริสเตนเซ่นแต่เงินไม่ค่อยมี
อืม อ่า
แต่สโมสรผมอุดมไปด้วยทะเล
แต่บอกนะ
ผมไม่ค่อยมีเงินแต่กุ้งแม่งหนาแน่นมาก เอาเป็นว่าถ้าผมเอากุ้งมาให้คุณ75กิโลกรัม
<laughs>
แถวบ้านผมนี่ตัวแป้งๆเลยฮะเรียกว่าถ้าคุณเอาไปแพร่พันธุ์ต่อไปเปิดกิจการในสโมสรคุณอาจจะทำได้ดีกว่าสโมสรฟุตบอลด้วย
เออ เออ เรียกว่าเปิดฟาร์มกุ้งได้เลย
เปิดฟาร์มต่อได้เลยเอาไปแดกเอาไปค้าขายได้หมด
เออ เออ
เอาไหมปรากฏว่าสโมสรวินบาทครับชั่งใจแล้วกุ้งกับนักเตะกูว่ากุ้งคุ้มกว่า ไอ้เหี้ยไม่รู้กูเป็นคริสเตนเซ่นกูเจ็บใจมากเลยนะค่าตัวกูเนี่ย100
คน
ปอนด์ก็น้อยไม่ว่ายัดแม่ค่าตัวกูเป็นกุ้ง75 โล
อาจจะแพงไง
โอ้เพื่อนถามนี่โอ้อายไม่ถูกเลยเฮ้ยไอ้นี่ย้ายมาค่าตัวอะไรโอ้ยผมย้ายมาค่าตัว 2,000 ปอนด์โอเคพอโอเคค่าตัวมึงอะไรวะ
อ่ะ เฮ้ย75กิโลเท่ากับกี่ปอนด์แล้วก็พูดไปดิ ถูกป่ะเท่ได้เอ้าเราไม่รู้ไงว่าปอนด์คือปอนด์เป็นค่าเงินหรือเป็นกิโล
อ๋อเราแบ่งก่อน อ๋อ สมมติ75 กิโลคือ50 ปอนด์สมมตินะถามเฮ้ยมึงย้ายมาค่าตัวอะไรวะคริสเตนเซ่น
เออ ประมาณ500ปอนด์
500 ปอนด์เองเหรอมันถูกจังอะ
น้ำหนักกุ้งเลยนะกูบอกให้อย่างเงี้ย
จากนั้นนะครับคริสเตนเซ่นก็ช่วยต้นสังกัดเนี่ยจบเป็นอันดับที่3ของดิวิชั่น3เหนือกว่าทีมเก่าที่จบอันดับ5อีกเรียกได้ว่าแม่งมีพลังแฝง
เออ
คือได้เงินไม่พอมึงต้องล่อด้วยกุ้ง
<laughs> แดกกุ้ง
แดกกุ้ง
แดกกุ้งแล้วเก่ง
โอ้โหเหมือนป๊อปอาย
เออ
ได้ผักขมคริสเตนเซ่นได้กุ้งเผา
ปึ๊บ
ทรงพลังเลยยิงตุบตับตุบตับสุดท้ายนะครับผมก็มีส่วนให้ทีมเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น2ในปีถัดมา
กลายเป็นว่าทีมที่ขายเข้ามาอย่างวินบาท
วินบาทจบต่ำกว่าอีก
โอ้โห
โอ้โหนี่ฮะ
แล้วที่เฮียคือได้แค่กุ้งด้วย
นี่แค่ดิวแรกนะดิวที่2จอห์นบานว่ะ
เฮ้ยจอห์นบาร์นนี่ผมว่าเป็นนักเตะที่ทุกคนรู้จัก
แน่ๆอย่างน้อยว่า1 ใน 10เนี่ยอันนี้น่าจะดังสุดแล้ว
คือจอห์นบาร์นเนี่ยเป็นตำนานคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษในช่วงที่เขาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลนี่คือก็ถือว่าเป็นสุดยอดปีกในตำนานเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะโด่งดังเนี่ยเรื่องของจอห์นบาร์นอาจจะดูธรรมดาหน่อยแต่ว่าพอรู้ว่าสุดท้ายท้ายสุดเขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ณเวลาปี 80 หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเชี่ยวันนั้นกูขายมันเท่านี้เองเหรอวะ
คือเสียดาย
ถูกต้องเรื่องของเรื่องก็คือบาร์นเนี่ยนะครับเป็นแข้งเยาวชนของทีมนอกลีกอย่างซัดบิวรี่คอร์ดซึ่งเขาก็ได้รับการทาบทามจากวัตฟอร์ดซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุมทัพโดยเกรแฮมเทเลอร์
โอ้ยดังอยู่
ก็ดังตอนนั้นณตอนนั้นนะโดยสิ่งที่เป็น ค่าตัว
ครับผม
ของจอห์นบาร์นผู้ที่เป็นซูเปอร์สตาร์เราก็เพิ่งไปเจอจอห์นบาร์นกันมานะ
ไปเตะบอลกับจอห์นบาร์นไลฟ์ลงขอบสนามนี่แหละ
จอห์นบาร์น ก็เป็นตำนานลิเวอร์พูลง่ายๆ
ครับผม
ก่อนจะเป็นตำนานลิเวอร์พูลค่าตัวของจอห์นบาร์นคือ
คือ
ถุงเท้าชุดแข่งลูกฟุตบอลสตั๊ดสลับสนับแข้ง
ครับ คือไม่ได้จ่ายกันด้วยตังค์
ไม่มี
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าให้เขาด้วยทรัพย์สินมูลค่ากันเป็นแบบว่ารองเท้า2คู่สตั๊ด3ข้างสนับเข่า
คือ เหมือนบริจาคอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆ แล้วก็เลยเอาไปแลกเป็นจอห์นบาร์นมา
ซึ่งอย่างที่รู้กันนะจอห์นบาร์นประสบความสำเร็จในวันต่อมา
ใช่ใครจะเชื่อว่าค่าตัวเท่ากับการบริจาคอุปกรณ์กีฬาครับ
ครับผมดิวที่3คอลินจอห์นคนนี้นะครับเป็นดาวยิงชาวไลบีเรียก็เคยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วกับฟูแล่ม
ครับ
เริ่มต้นค้าแข่งกับทีมในบ้านเกิดตั้งแต่เป็นวัยรุ่นสโมสร DES ในเวอร์เจล
ครับ
ถูกทาบทามในสโมสร FC ทเวนเต้อันนี้เริ่มดังมาหน่อยในลีกฮอลแลนด์นะครับ
อ่า
คว้าตัวไปร่วมทีมในเวลาต่อมาซึ่งสิ่งที่ทเวนเต้เนี่ยต้องเสียให้ต้นสังกัดเก่าของจอห์นเพื่อได้ตัวเขามานะฮะคือไม่กูก็ไม่เข้าใจว่าตรงนั้นเนี่ยพื้นที่สโมสรของ DES ในเวอร์เจลเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
เออ
มันตอนนั้นจังหวะอาจจะสร้างห้องสมุด
อืม
อาจจะต้องการหนังสืออาจจะต้องการ ความรู้ให้กับเยาวชนแต่ที่แน่ๆคือค่าตัวที่เขาบอกมาในข้อมูลที่พี่นัทเขียนมาคือสารานุกรม5เล่ม ส่งให้กับสโมสร แล้วส่งอย่างดีด้วยนะส่ง EMS ด้วย3 วันถึงไม่ต้องรอแบบลงทะเบียน
อ่านกันให้เพลินไปเลย
5เล่มเลยนะ
แล้วตอนหลังจากนั้นคอลลินจอนก็ย้ายเลย
ซึ่งกูไม่รู้ว่า5เล่มนี้เนี่ยมันเป็น5เล่มที่แบบ5ตอนหรือเป็น5เล่มที่เหมือนกันหมด5ฉบับอะ
โอ้โห
ส่วนจอห์นก็ไม่ธรรมดานะครับย้ายมาปุ๊บนะฮะผลงานดีจนฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษดึงตัวไปสู่ทีมพร้อมในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกือบ100 นัดยิงไปอีก10ประตูในซีซั่นเดียวกูอยากจะรู้สารานุกรมนั้นไม่สารานุกรมอะไรว่ามันมีค่าอะไรวะ
นี่ไปดูสโมสร DAS ในเวอร์เจลเนี่ยตอนนี้ไม่ใช้เท้ายิง
ครับผม
ใช้หัว
โอ้
อ๋อเป็นคนมีหัว
ความรู้ความรู้ความรู้
ความรู้
ดิวที่4แกรี่พันลิสเตอร์เฮ้ยอันนี้อีกคนหนึ่งก็ผมว่าหลายคนที่ดูฟุตบอลมานานน่าจะรู้จักคนนี้นะครับ
ก็เป็นคนดัง ครับ ใช่ครับสำหรับแกรี่พาลิสเตอร์เนี่ยนะครับก็เคยได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษ
ครับ
ตอนที่เขาย้ายจากมิดเดิลสโบรไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 1989 ค่าตัวตอนนั้นแพงที่สุดคือ 2.3 ล้านปอนด์
นี่คือในวันปี 1989 ก่อนพวกเราเกิดกันนะฮะ
ใช่คือถ้าพูดถึงเมื่อกี้เราพูดถึงจอห์นบาร์นส์คือลิเวอร์พูลพาลิสเตอร์คือของแมนยูซึ่งเป็นดีลแปลกๆยุคเดียวกันเลยคือพาลิสเตอร์เนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป4สมัยแต่ว่าใครจะเชื่อก่อนหน้านี้ค่าตัวของพาลิสเตอร์ที่มิดเดิลสโบรได้เขามาตอนนั้นมันคุ้มมากคือพาลิสเตอร์เนี่ยย้ายมาจากบิลลิงแฮมทาวน์
ค่าตัวอยู่ที่ 2.3 ล้านปอนด์ เขาเรียกว่ายุคเดียวกันเลย ครับ ครับ
ทีมเยาวชนที่พาลิสเตอร์สังกัดอยู่
ครับ
จุดพลิกผันคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ระบุ
คือถ้าคุยกับจอห์นบาร์นนี่กูว่าเข้าใจเลยนะ
คือตบไหล่กันเฮ้ยมึง
เฮ้ยเหมือนกันเลยไอ้กูไอ้เหี้ย
จริงปะเนี่ย เราจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะ
ไอ้เหมือนกันจริงๆเลยนะ
ของมึงมีกี่ตัวที่เขาให้ไปอะ
ตอนนั้นกูมีสนับเข่า
เหรอ
กูมีรองเท้ามึงเป็นไงบ้าง
ของกูนี่มีเสื้อ3ตัว ลูกบอลหนึ่งลูกตะข่ายโกหนึ่งอัน
โอ้เล่นบอลได้เลย
เออ
ทีมเล่นบอลได้
ของมึงบริจาคเยอะนี่ได้ข่าว
ได้เยอะเยอะเยอะตอนนั้นบริจาคมาเยอะมาก
เออ นี่คือจุดเริ่มต้นของพาลิสเตอร์คือจอห์นบาร์พาลิสเตอร์ควรนั่งคุยกันแบบที่ผมคุยกับคุณเบลอะเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเขาแค่บริจาคเสื้อ3ตัวลูกบอล1ลูกและตะข่ายโกมิดเดิลสโบรก็ได้ตัวแกรี่พาลิสเตอร์มาจากบิลลิงแฮมทาวน์แล้ว
หรือ
ใครจะไปรู้ว่าจะกลายเป็นสุดยอด
คือสโมสรไม่ใจดำมันคือมาจากกูนะ
ไม่แต่คือมันดึงตั้งแต่เยาวชน
อ๋อคือเป็นกูจะแถมเงินให้นิดนึงมันจะได้ระบุไปในข้อมูลว่า100
เออ
ปอนด์ก็ยังด
ไม่หรอก
ี
ผมมองว่าแบบในยุคสมัยนั้นน่ะนักเตะที่แม่งมาจากเยาวชนมันอาจจะยังไม่มีเรื่องของค่าตัวอะไรเยอะแยะมากมายปะมันก็เลยเป็นเรื่องแต่มันก็แปลกมากที่กลายเป็นสองตำนานน่ะคือบริจาค
อ๋อ
เสื้อผ้า
อืม
บริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่แม่งเกี่ยวกับฟุตบอลอุปกรณ์กีฬา
ใช่เพราะว่าน้องๆอย่างน้องสาวกูคนนึงที่กูรู้จักในวงการคุยกันเนี่ยเมื่อก่อนทำงานได้300 เริ่มมาเป็น500
ใคร เออ
1,500 2,100 2,900 4,900และมาเป็นค่าตัวเนี่ยบางวันบางนัดลงนัดหนึ่งเนี่ย 25,000 เนี่ยกูถึงบอกว่าการทำงานเนี่ยเมื่อมึงเก็บประสบการณ์เนี่ยมันจะแพงขึ้นเมื่อมึงลงสนามถี่ขึ้นค่าตัวมันขึ้นไปเอง
เนี่ย น้องสาวพี่นี่พอแบบ25,000แล้วได้ข่าวล่าสุดมันเปิดเป็นไอ้นี่ป่ะที่เปิดเป็นกรุ๊ปเพิ่มป่ะ
ไม่น้องสาวกูค้าแข้งอยู่ในไลน์ยูไนเต็ด
ลายยูไนเต็ด
อยู่ในกลุ่มละ
เท่านั้นเลย
ยูไนเต็ด
ไอ
เขาจะมีผู้จัดการทีมคนเดียวเป็นผู้หญิง
คนเดียวแต่แล้วแต่ลายยูไนเต็ด1ลายยูไนเต็ด2ด้วยป่ะ
ซึ่งการทำงานของทีมไลน์ยูไนเต็ดเนี่ยคือสมมุติว่าถ้ามึงจะต้องการนักเตะไปค้าแข้งมึงติดต่อไปผู้จัดการเขาก็ส่งนักเตะมาให้มึงเลือกมึงอยากต้องการค้าแข้งกับใครแต่ฟุตบอลเนี่ยเขาให้เล่นแค่คนเดียวมึงก็เลือกนักเตะแค่คนเดียวนั้นแต่ถ้ามึงรวยมึงก็ต้องเลือกนักเตะเยอะมึงก็ต้องจ่ายหนักหน่อย
เออ ครับ อืม อืม แต่ผมเห็นคนใช้บริการไลน์ยูไนเต็ด บางทีไม่ได้เรียกแค่คนเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
2 คน 3 คนก็มี
ก็ถึงบอกว่าถ้ามึงมีทุนทรัพย์สูงมึงก็เรียกนักเตะมาเตะได้เยอะ
ใช่ก็ที่หมดไป50,000นะเราอะ
ดิวที่5ยอนราดูเรื่องนี้นะครับผมเกิดขึ้นในปี 1998 หลังจากที่สโมสรซีอูเปรโตซันนี่ตกชั้นจากลีกสูงสุดของประเทศโรมาเนียนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องประสบปัญหาทางการเงินทำให้พวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องโละว่ะต้องขายนักเตะตัวหลักของทีมออกไปแทบทุกราคาไม่ว่าจะขายกี่บาทกูยอมหมดเรียกได้ว่าเลหลังอ่ะ
อืม ลดแลกแจกแถมเลยอ่ะเออ
และหนึ่งในคนที่โดนนะครับนั่นคือยอนราดูกองกลางของสโมสรนี้นั่นแหละแต่ดีลของยอนราดูเนี่ยนะฮะมันน่าสนใจที่ว่าสโมสรวาลเคียเป็นทีมดิวิชั่น 4 เหมือนกันเลย
เออ
ไม่ได้มีตังค์มากมาย
เออ
ก็เห็นว่าไอ้นั่นก็ลำบากเว้ยเรามีอะไรพอจะช่วยเหลือกันได้บ้างว่ามองซ้ายมองขวาอ่ะสุดท้ายแล้วนะฮะตามภาษาจากทีมนี้ล่างคุยกัน
อืม
นะมันก็เหมือนกับชาวบ้านอ่ะคนบ้านเดียวกันละแค่มองตากันละก็เข้าใจอยู่
เดียวกันก็แค่มองตากันแล้วก็เข้าใจอยู่ แล้วไง
สุดท้ายนะฮะด้วยความที่อยากขายเปโตซานี่เนี่ยเลยแจ้งว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่มีเงินเนี่ยไม่เป็นไรขอเป็นตอนนี้นะโอ้โหหิวใช่ไหมกูขอเนื้อวัว เอาอะไรอีกหมู
ได้
วัวกับหมูนะกินแค่สองอย่างหมูไม่กินหลากหลายเหรออ๋อบ้านกูไม่กินหลากหลาย ขอเนื้อหมูกับเนื้อวัว2 ตัน
เฮีย
ขอ2 ตันเลย
นักบอล
รักบอล
แลกกันเนื้อหมูเนื้อวัว2 ตัน
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนทำได้ไหมหาเนื้อหมูกับเนื้อวัวมา2 ตันจะไปทำไส้กรอกแดก
แล้วเขาดีลกันไหม
ดิว
ชิบหายแล้วสรุปคือเขาเอาไส้กรอกมากินเหรอ
เขาไม่ได้เอามากินเขาเอาไปทำธุรกิจขายแปรรูปขายและเอาเงินทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นก้อนกลมมาจ่ายเงินนักเตะในทีมเพื่อให้มันเดินสโมสรเดินต่อไปได้
ยังไง อ๋อ เฮ้ย
เชื่อบางทีสโมสรมีเจ้าของที่แม่งลึกล้ำก็อย่างนี้นะ
ถ้าอย่างนี้เราทำอย่างนี้ได้ไหมเราเอาผู้มีอำนาจบางคนขายให้กับประเทศบางประเทศเอาผ้ามาแล้วก็มาทำแมสแล้วก็แจกประชาชน
ไม่ ยังไม่ work พอเอาอย่างนี้เลยดีกว่ากูขายแบบนี้เลยกูขายทั้งทีมให้เขา
ยังไง ทั้งเซตเลยเหรอ
ทั้งเซตบอกว่าเซตเนี้ยบริหารบ้านเราดีเพราะเราเก่งเรื่อง PR แล้วแลกกัน
แลกอะไร
เราขอทีมงานบ้านเข้ามา
อ๋อ
แลกกัน
โยกย้ายอันนี้โยกย้าย
1 ปีพอ
แค่1 ปี
เห็นความแตกต่างชัดเจน
แต่ชิบหายมา5 ปีแล้วนะ
ดิวที่6แซดใน
เป็นเรื่องราวในช่วงยุคปลาย 90 ฟูแล่มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่รับการจับตามองมากเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกเขามีเจ้าของทีมที่โคตรรวยอย่างโมฮัมเหม็ดอัลฟาเยต
เฮ้ย
เขาชื่อนี้
เอาน้องฟาไปทำอะไรนะ
ฟาไหนเนี่ย
อ้าวไม่รู้ก็เห็น
ใช่ฟาลายยูไนเต็ดปะเนี่ย
ไม่มี
อาละ
ไอ้ห่ามเข้าเรื่องเมียกูยิ่งเช็คไลน์ช่วงนี้
โมฮัมเหม็ดอัลฟาเยตเป็นเจ้าของห้างแฮร์รอดนะครับซึ่งก็บริหารทีมฟูแล่มไปด้วยพวกเขาใช้เงินไปมากมายในการซื้อนักเตะเข้าสู่สโมสรซึ่งบางคนเนี่ยก็มีผลงานดีบางคนก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำคือแม่งก็ไม่ work
ครับ
แต่ว่าใครจะไปคิดว่าคนที่ถือว่าคุ้มที่สุดเนี่ยกลายเป็นในด้านของแซดไนท์แซดไนท์เนี่ยแทบไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยในการได้มา
ทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยฟูแล่มไปดึงตัวแซดไนท์มาจากรัชออลยูไนเต็ดในทีมนอกลีกซึ่งสิ่งที่รัชออลต้องการ ทำไมวะกูไม่เข้าใจเหมือนกันอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
รัชออลต้องการกางเกงวอร์ม30 ตัว
ไอ้ทีนี้เยอะนะอันนี้อาจจะมีประโยชน์ไปจานให้ในทีมได้เยาวชนได้ใช้เลยนะหรือเปล่า 30 ตัวนะ
แล้วก็ ถูกแล้วก็แลกแซดไนท์ไปแล้วก็ทำให้แซดไนท์เนี่ยก้าวเข้ามาเป็นกองหลังของฟูแล่มและเป็นกองหลังตัวหลักด้วยแล้วจริงๆคุณรู้ไหมว่าแซดไนท์เนี่ยถึงแม้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้ดังเหมือนแกรี่พาลิสเตอร์ไม่ได้เหมือนจอห์นบาร์แต่เขาก็โลดแล่นอยู่บนเวทีพรีเมียร์ลีก200 นัดนะซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับค่าตัวกางเกงวอร์ม30
เยอะเยอะ
ตัว ซึ่งไม่รู้ตอนนั้นเกงวอร์มนี่แม่งเย็บผักตักร้อยเองหรือเปล่าเนี่ย
ถูกมันอาจจะแพงมากหรือเปล่าในช่วงเวลาแบบนั้นสโมสรคำนวณแล้วว่ากางเกงวอร์ม30 ตัวอาจจะราคาเท่านี้ถ้าสโมสรไปซื้อก็กูเปลี่ยนเป็นกางเกงแล้วกันเพราะยังไง
ไม่เอาเงิน
ไม่เอาเงินเพราะสุดท้ายกูได้เงินกูไปซื้อกางเกงวอร์มอยู่ดีเอากางเกงวอร์มมาเลยดีกว่า
เหมือนได้เงิน 5,000 ได้ไหม
เนาะ ได้ไหมนะ
ไม่ได้
ก็สมควรไม่ควรได้
ไม่ควรได้แต่คนที่ควรได้ก็ควรให้เขาไปบอกเขาไม่ได้ไม่ได้แล้วรู้ไหมว่าแซดไนท์เนี่ยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปถึง200 นัดเลยพอเทียบกับเรื่องของค่าตัวแม่งไม่ใช่เลยนะ
คือ 200 นัดนี่ไม่ธรรมดานะพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือลีกสูงสุดของอังกฤษนะ
เท่านั้นไม่พอติดทีมชาติอังกฤษด้วย
โอ้ ตัวนี้มันตกโลกไปตรงไหนวะไม่เคยดูเลยจริงๆขออภัยครับ
โอ้โหถามว่าผมทันไหม ไม่ทัน
ไม่ทันนะ
ไม่ทัน
หรือถ้าทันรู้หรือเปล่าว่าเขาค่าตัวด้วยอย่างเนี้ย
30ไม่มีใครรู้หรอก
เนอะ
คนที่จะรู้ได้คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ เป็นไงอวยคมคม
โคตรชูโคตรชูคำถามเรื่องฟุตบอลนี่ถ้าใครอยากรู้นะแบบ
ต้องถามใครอ่ะ
ดูนักแฟนพันธุ์แท้
เฮ้ย
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเตรียมคิดไว้เลยคิดแบบเรื่องที่อยากรู้ว่าแบบแม่กูไม่เคยรู้เลยสัตว์ข้อมูลเหล่านี้กูอยากฟังว่ะเตรียมคำถามไว้ดี
โอ้โห ก็ดูดิไปขุดมาได้ไงเกงวอร์ม30ตัวคนที่รู้มีคนเดียว
เดินนักแฟนพันธุ์แท้
สุดยอด
ดิวที่7นี่บิลเคนช็อปชื่อนี้ว่าผมมั่นใจว่าชาวขอบสนามนี้ไม่เคยได้ยินแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนักเตะจากสมัยก่อนสงครามโลก
ครับ โอ้โห
หรือเรียกได้ว่าถ้าคุณเคยได้ยินเนี่ยก็ต้องรุ่นทวดเล่ามาให้ฟังอ่ะ
คือ แบทไหนยังไม่รู้จักเลยไอ้เหี้ยที่คงรู้จักหรอก
เป็นแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอังกฤษเป็นตำนานสโมสรเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ติดทีมชาติไป26 นัดนะครับก็เริ่มสร้างชื่อมากับสโมสรฮัลซิตี้ซึ่งย้อนเวลากับโอ้โหย้อนนานมากอันนี้เกือบ100
ปู่ยังไม่เกิดเลย
ปีเลย99 ปีที่แล้ว 1921 ซึ่งการเจรจาเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับฮัลซิตี้เอาเงิน100 ปอนด์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 4,500 บาท
แต่ณเวลานั้นนะ
ณเวลานั้นย้อนเวลากลับไปดิเงิน 4,500 บาทเนี่ยนะครับผมให้คนคนหนึ่งมาเตะบอลคุณได้เป็นหลายปีวันนี้ 4,500 บาทอยู่กับเราได้ชั่วโมงเดียวนะต้องไปแล้วนะ
นี่คือน้องฟ้าจากไลน์ยูไนเต็ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่ไง น้องพลอยไปเช็คนะพี่บอกนะเข้าไลน์บ้างนะพี่บอกก่อน
เฮ้ย ไอ้ที่หนึ่งสร้างงานให้บ้านกู
เวลาไม่อยู่นะเวลาเอาลูกกลับบ้านอ่ะไม่ใช่ว่าเขาทำตัวดีนะพี่บอกก่อนนะ
เนี่ยอยู่บ้านอยู่กับเต่าอยู่กับหมาอยู่กับแมวจริงๆ
เหรอ
ผมเป็นคนดีจริงๆครับเดี๋ยวผมพาไปเปิดบ้านดีกว่าเดี๋ยวขอบสนามพาไปเปิดบ้านว่าบ้านผมอยู่กับสงบขนาดไหนแล้วมึงจะเข้าใจผิดแล้วมึงจะโดนด่าด้วย
ใช่เหรอ เบลเอาไหมล่ะ มึงเอาหลักฐานมาแลกไหมล่ะ อยากเห็นหลักฐานไหมเดี๋ยวผมแฉ
นักเตะคนนี้ได้รับเงิน100 ปอนด์บวกกับเบียร์อีก1ลัง ซึ่งมีรายงานว่าคัตเวิร์ด happy สัสๆเพราะว่าเอามาจัดปาร์ตี้กันต่อที่สโมสรเลย100 ปอนด์เก็บไว้แต่เบียร์เนี่ยเรียกว่าเฮฮากันได้ทั้งทีม
สุดยอด
และจากเงิน 4,500 บาทบวกกับเบียร์อีก1ลังตอนนั้นนะฮะส่งให้บิลเคนชอปกลายเป็นตำนานของสโมสรนั้นในเวลาต่อมาเลยครับผม
สุดยอดคือ
เบียร์1ลังกับเงิน 4,500 ดิวที่8ฟรังโก ดีซานโต
อันนี้ใครไม่รู้จักนี่ต้องตีปากนะผมว่าเพราะว่าฟรังโก ดิซันโตเป็นหนึ่งในนักเตะในยุคที่ผมว่าถ้าคนเริ่มดูบอลในวัยผมก็คือ 20 กว่าๆ27
ครับ
28 ต้องรู้จักฟรังโก ดิซันโตครับเพราะว่าดิซันโตเนี่ยเคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเชลซีวีแกนแล้วก็ย้ายไปอยู่บุนเดสลีกาเยอรมันกับเวเดอร์เบรเมนซึ่งตอนเขาเริ่มค้าแข้งกับสโมสรแรกของเขาเนี่ยคืออยู่ที่ชิลีครับชื่อสโมสรออตักซ์อิตาเลียโน
ครับ โอ้โห
เขาเนี่ยย้ายมาจากตรงนั้นด้วยค่าตัวที่แบบแปลกประหลาดมากเหตุการณ์มันเริ่มจากการที่ดีซานโตเล่นให้กับทีมท้องถิ่นแมวมองของออตักซ์เนี่ยก็ไปมองเห็นว่าเฮ้ยไอตัวนี้ดีว่ะตัวนี้แม่งแจ่มเว้ย
ครับ
จะทำยังไงถึงจะได้ดีซานโตมาอยู่กับทีมในตอนนั้น
ทำไงอ่ะ
ซึ่งตัวแทนของออตักซ์เนี่ยก็เข้าไปพูดคุยกับทีมท้องถิ่นแล้วก็ต้องงงเพราะว่าสิ่งที่ทีมท้องถิ่นทีมนั้นเรียกร้องเพื่อเป็นค่าตัวของดีซานโตก็คือ ตะข่ายโก2อันสีช็อคสำหรับตีเส้นสนาม
สีช็อกด้วยเหรอแถวนั้นไม่มีศึกษาพาณิชย์หรือไงครับพี่
ไม่รู้
ขออะไรอื่นด้วยนะรองเท้า
ไม่ขอ ไม่เอา
ซึ่งทีมก็ตกลงด้วย
ตกลงสิสุดท้ายครับดีซานโต้ก็ย้ายไปอยู่กับเชลซีในราคา 3.4 ล้านปอนด์หลังจากที่อยู่กับออตัสนะอยู่กับทีมมา3ปีเมื่อปี 2008
ดิวที่9เอียนไรโอ้โหนักนี้นักเตะเอียงขวาเลยนะครับผมเอ้าไรไงถ้าซ้ายเอียนเลฟ
ทำไมอะ แล้วเขาก็ชอบบอกไอ้อ้วนอะมึงอะชอบเล่นมุกแป๊ก <laughs> ของพี่เบลฮาสุดๆ
เดี๋ยวนี้มึงเริ่มสร้างมวลแล้วนะมึงเริ่มสร้างมวลให้กูแล้ว เอียนไรนะครับผมเป็นตำนานดาวยิงสโมสรคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลโด่งดังมากมายในช่วงปลายยุค 80 ต่อมาถึงยุค 90 ก็ยังโด่งดังอยู่ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วเด็ดขาดในการจบสกอร์มาดยียวนกวนส้นตีนทำให้แฟนบอลเนี่ยรู้สึกว่าหลงรักเขาเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าถ้าเมื่อก่อนนะฮะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กอาจจะมีคนตาม
ครับ
IG สัก50 ล้านได้
พูดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวดังไง
เยสแค่
คริสตัลพาเลซเนี่ยไปปิ๊งฟอร์มของเอียนไรท์ในปี 1985 ที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นในสโมสรกรีนวูดโบโร
ครับ
อยู่ในนอกลีกนู่นเลยนะฮะซึ่งสิ่งที่พาเลซเนี่ยต้องเสียเงินเพื่อไปเอาเอียนไรท์เข้ามาสู่ทีม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นว่าทีมนี้เนี่ยทีมสโมสรกรีนวูดโบโรเนี่ยอาจจะพัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่ง
อืม
การจะสร้างฟิตเนสจัดของทุกอย่างไอ้เหี้ยขาดชุดเหล็กว่ะ
อย่าบอกนะ
ขาดชุดเหล็กอาจจะให้ทีมงานไปเช็คมาโอ้แพงหลายปอนด์เลยล
ชุดยกูน้ำหนักอะนะ
กตุ้มมันแพง ก็เลยเจรจาเอ้ยไอ้นี่จะเอาเอียนไอ้นี่เอียนไรใช่ไหม ผมขอชุดเหล็กหนึ่งชุดเซ็ตยกน้ำหนักในโรงยิมประกอบไปด้วยดัมเบล
อืม
ลูกยกเหล็กเพิ่มน้ำหนักบาร์เบลไอ้ที่นอนยกอก
เออ
ขอครบชุดเลย
คือตำนาน
เพื่อจะมาเติมฟิตเนสไง
แลกกับฟิตเนส
ครับผม
เออดีว่ะเฮ้ย
สโมสรกรีนวูดโบโรได้ฟิตเนสส่วนสโมสรคาเลตนะครับได้เอียนไร ซึ่งมันแลกมาจากชุดน้ำหนักเพียงชุดเดียวอ่ะส่งให้เอียนไรนะครับกลายเป็นตำนานดาวยิงของสโมสรพาเลตต่อยอดไปเป็นตำนานดาวยิงสโมสรอาร์เซนอลอีกยิงกระจายกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในเมื่อปี 1998 ก่อนจะมาโดนเธียรี่อองรีทุบสถิตินี้ในภายหลัง
คือถ้าผมเป็นกินวูโบโลนะผมจะให้เอียนไลท์กลับมาแล้วก็ยืนพิงแล้วก็ถ่ายรูปไป
และถ้ากูเป็น
ยืนพิงฟิตเนส
และถ้ากูบอกเลยนะถ้ากูเป็นสโมสรกรีนวูดโบโรกูจะเอาชุดเหล็กนั้นน่ะไม่ทิ้งอ่ะ
เข้าพิพิธภัณฑ์เลย
มันควรอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ค่าตัวของเอียนไรนะเว้ย
เพราะว่าอันนี้มันคือยังมีสิ่งของไงแต่พวกแบบก่อนหน้านี้อย่างจอห์นบาร์นอย่างกาลิฟเซอร์คือมันเป็นชุดมันอาจจะหายไปแล้ว
ใช่ มันอาจจะหายไปขาดไปหรือแบบว่าสลายไปตามกาลเวลา
ปรากฏกินวูดโบโลอ่ะเอาชุดเหล็กขายทิ้งอีกทีนึง
โอ้โห ดิวสุดท้ายฮิวมักลีนาแห้ง
คือก่อนหน้านี้เราพูดมัน9ข้อเนี่ยมันจะเป็นแบบสโมสรลีกล่างสโมสรนอกลีกแต่ว่าอันนี้แปลกมากเพราะว่ามันคือการซื้อขายกันระหว่างสโมสรสต็อกพอร์ตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ อันนี้ทีมใหญ่นะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะทั้ง2ทีมอ่ะมันคือ2ทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดด้วยกันทั้งคู่
ครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 1928 ครับ
โอ้
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
90 ปีที่แล้ว
ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจฮิวแม็กลีนาแฮนกองกลางของสโมสรสต็อกพอร์ตคู่แข่งร่วมลีกเป็นอย่างมากโดยทางสต็อกพอร์ตตอนนั้นประสบปัญหาการเงินสโมสรกำลังจะเจ๊งตัวเลขติดลบ
ติดขัด การเงินมีปัญหานี่ใส่ชุดนักศึกษาไปหาเขาหรือเปล่า
ใช่เหมือนน้องฟ้า
เฮ้ย
แฮชแท็กน้องฟ้าลายยูไนเต็ด ต่อกันที่ฮิวแม็กลีนาแฮนนะครับตอนนั้นเนี่ยหลุยส์ร็อกค่าซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีธุรกิจส่วนตัวคือการขายไอศครีมก็เลยแหมหัวหมอเว้ยไอ้นี่แม่งคือ ตอนนี้สโมสรจะเจ๊งใช่ไหมหลุยส์ร็อกค่าไอ้กูทำไอติมอยู่แล้ว ส่งตู้แช่แข็งสำหรับทำไอศครีมไปให้สต็อกพอร์ตซะหน่อย ที่มากกว่านั้นคือเขาเอาตู้แช่แข็งอะไปแลกกับกองกลางคนนี้นี่แหละซึ่งสต็อกพอร์ตมึงไม่มีเงินไม่เหรอมึงเอาตู้ไอติมไปทำเหี้ยอะไรอะ
คือเอาไปขายต่อโอ้เขาอาจจะต่อยอดเลยสต็อกพอร์ตอาจจะคิดแล้วว่าเฮ้ย
คือจะแดกเหรอหรืออะไร ไม่ work
ไหนๆไม่ work
ทำทีมบอลไม่ work
ไม่ work กูต่อยอดแล้วเดี๋ยวเอาตู้ไอติมมาอย่างน้อยๆก็ประหยัดค่าใช้จ่าย
ส่วนวันนี้สต็อกพอร์ตอยู่ไหนกูก็ไม่รู้แล้วนะ
นะ
เพราะว่าไอติมหนึ่งตู้แล้วแหละที่แมนยูส่งไปให้นะครับแล้วก็ได้ตัวแม็กลีนาแฮนมาจนสุดท้ายแม็กลีนาแฮนกลายเป็นขุนพลหลักของทีมปีศาจแดง
นะฮะ ครับ
เขาลงเล่นให้กับทีมไปมากกว่า100 นัดครับตลอดระยะเวลา 6 ปีที่อยู่กับสโมสรก่อนจะแขวนสตั๊ดกับนอร์ทเคาน์ตี้ก็เป็นถือเป็นเรื่องที่สโมสรของลีกสูงสุดคุยกันแล้วแลกกันด้วยตู้แช่ไอศครีม
และนี่ก็คือ10รายชื่อที่ย้ายตัวมาด้วยค่าตัวสุดแปลกผมว่านี่เป็นหัวข้อที่แหวกแนว
ใครพี่ว่าอันไหนแหวกสุดสำหรับพี่
สำหรับผมนะผมว่าไออันแรกสุดอะ
ผมว่ากุ้ง
กุ้ง
75 โล
75 โลนี่แม่งแบบ
พีคสุด
เพราะว่าหนึ่งของเขิงอะไรเนี่ยมันเอาไปใช้ต่อได้แต่กุ้ง75 โลเนี่ยผมยังรู้สึกว่ากุ้งอะมันเป็นกุ้งที่ตายแล้วด้วยซ้ำ
แล้วไม่ได้ไปแดกด้วยไง
ถือมันไม่ได้เป็นฟาร์มอะ
แล้วคือไออย่างมันมีเนื้อกับเนื้อวัวเนื้อหมูคือไปทำไส้กรอกเพื่อขายเอาเงินมา
อันนี้เข้าใจได้ว่าเป็นธุรกิจ
อันนั้นเข้าใจได้ แต่กุ้งอ่ะมึงก็ไปแดกกันนะ
แล้วมึงกินยังไงหมดว่า75 โลอ่ะแล้วมันหมดไปภายในเวลาอันรวดเร็วอ่ะยังดีนะทำผลงานได้ดีไม่งั้นนี่คือแบบโอ้โหเข้าสุภาษิตไทยสุดๆไอ้เหี้ยเลี้ยงเสียกุ้งสุกไอ้เหี้ย
ใช่ คือ <laughs> ไม่ใช่เลี้ยงเสียข้าวสุก
อ๋อ
โอ้ยฮาสุดๆไปเลย ชอบที่ชอบอันนี้ดีจริงอันนี้ดีจริงผมชื่นชอบถ้าชอบอันไหนที่คิดว่าแปลกมากๆนะครับลองคอมเมนต์ไว้บอกพวกเราด้วย
ครับอยากให้เราทำคอนเทนต์แปลกๆลองเอาเริ่มมันต้องเริ่มจากอะไรรู้ป่ะมันต้องเริ่มจากคนคิดก่อนถ้า
เริ่มจากคิดก่อน คิดมาเหอะ
คนดูช่วยกันคิดเรามีครีเอทีฟที่เก่งอยู่แล้วเดี๋ยวนัดซัดหมดแม็ก
สุดยอด
ถ้าคุณคิดหัวเรื่องได้โคตรแปลกและพี่เขามีข้อมูลมาเสริมกันมันจะกลายเป็นอย่างนี้
ครับผม ใช่
นะครับผมดังนั้นอยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร 10 เรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ขอไว้เลยนะครับผมไม่ลืมครับติดตามคอนเทนต์อื่นๆมากมายครับผมเกมเองละเลงข่าวขอบสนาม
ครับ
Dark Side ขอบสนามโต๊ะบอลและขอบสนาม Special เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่ารวมเรื่องฟุตบอลดีๆมาทุกวันนะครับผมคอนเทนต์ขอบสนามมีทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์วันละ 3-4 คลิปติดตามได้กดกระดิ่ง2ทีไม่มีพลาดทุกคลิปนะจ๊ะแล้วพบกับผมเบลขอบสนามและเกมขอบสนามใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืม LINE TV นะครับ เข้าไปดูใน LINE TV ด้วยนะครับ